นี้เราก็จะไปเที่ยวที่ไหนนะครับปุกกี้
น้ำตกคลองน้ำไหลค่ะ
ไปกันครับ
มาดูสัมภาระข้างหลังรถกันค่ะ เยอะเหมือนเดิม
<laughs> นี่นะครับ แต่รอบนี้เรากลัวร้อนหรือกลัวหนาวไม่รู้เนี่ยเอา K2 ไปด้วยเนี่ย
วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า ฉันเจอนก
มาเก็บนะครับ
ตัวหนึ่ง มันถามฉันว่าจะไป
ไปกันเลยค่ะ
ไหน ฉันจึงตอบอยากไปให้ไกล ไกลเกินกว่าที่ฉันเคยไป
เติมพลังหน่อยครับ
ถ้าเราเหนื่อยล้าจงเดินเข้าป่า อย่างน้อยก็ไม่ต้องพบเจอคนใจร้ายอย่างเธอ คนที่ไม่มีน้ำใจ
อันนี้สั่งอะไรไปครับ
ไม่มีเยื่อใยให้คนเคยรักกัน
ส้ม ตำแย กน้ำ
ใจร้ายอย่างเธอ
ก่อนถึงทางเข้าคลองน้ำไหลครับ
ต้องทิ้งให้อยู่คนเดียว
นี่เมนูนะครับ
เพื่อเธอเหงาขึ้นมาจะได้กลับมารักกัน
มีไก่ย่างก็น่ากินครับ ก่อนถึงทางเข้าคลองน้ำไหล ได้ส้มตำแล้วครับ ขึ้นรถเลย นี่ใกล้ถึงคลองน้ำไหลแล้วนะครับมีบ้านพักให้นะครับ
ฉัน
ถ้าใครจะมาก็โทรติดต่อได้ครับ สต็อปวิดีโอดูเบอร์เอานะครับ
บ้างไหม ฉันจึงตอบว่าไม่
ขับต่อไปอีก4 กิโลเมตร
ยังดีกว่าคนไร้หัวใจ
ด่านเก็บเงินค่าบริการนะครับผม ก่อนเข้าคลองน้ำไหลก็จะมีร้านค้านะครับห่างประมาณ1 กิโลนะครับ ตอนนี้เราใกล้ถึงคลองน้ำไหลแล้วครับน้ำตกถึงไหมคลองน้ำไหลเดี๋ยวค่อยหลงอีก
อย่างน้อยก็ไม่ต้องพบเจอคน ใจร้ายอย่างเธอ คนที่ไม่มีน้ำใจ ไม่มีเยื่อใยให้คนเคยรักกัน ใจร้ายอย่างเธอ ต้องทิ้งให้อยู่คนเดียว เพื่อเธอเหงาขึ้นมาจะได้กลับมารักกัน
ตอนนี้เราก็กางเต็นท์เสร็จกันแล้วนะครับ ไปดู เต็นท์น้องใหม่ลัตต้า นี่เต็นท์ใหม่ครับผมสมาชิกใหม่เรา เคทู ลัตต้าครับ นี่เป็นปลาชีสของเราเราจะกินข้าวกันตรงนี้นะครับ อันนี้พี่ใหญ่เรา อะไรนะมะเขือม่วง น้องมะเขือม่วงครับผมอันนี้น้องมะเขือม่วง ส่วนของผมนี่ครับไข่ชมพู เชือกเหลือง เฮ้ยลมมาลมมา มาดูห้องน้ำกันนะครับว่าห้องน้ำที่นี่ สะอาดไหมนะครับ ก็ห้องน้ำ สะอาดมากเมื่อกี้เข้าไปแล้วนะครับ เป็นห้องน้ำหญิงนะครับ ห้องน้ำชายอยู่ฝั่งนี้ ล้างเท้าให้นะครับ ห้องน้ำ นี่ครับ น้ำที่อาบน้ำนะครับ ห้องน้ำเป็นชักโครกนั่งนะครับ เอาดีกว่า ย่างหมูครับผม มีหมูย่างครับทริปนี้ เตาใหม่ ของ แคมปิ้งมูล เรามาดูแม่บ้านครับแม่บ้านทำอะไรอยู่แม่บ้านญี่ปุ่น อันนี้ก็โอ้ยบาร์บีคิว มีโต๊ะแต่ไม่ทำบนโต๊ะนะ นี่เราก็ของแคมป์เรานะครับ ได้เอาไปทำอะไร มีเขียง ไปอีกไปอีกไปอีก
เธอ คืนนี้เราได้อยู่ด้วยกัน อาจจะไม่เพียงพอ ให้เรานั้นชื่นชมฟ้าใจ อย่างที่เคยใฝ่ฝัน ถ้าพระอาทิตย์เลือนหายเธอจะอยู่กับฉันใช่ไหม
นี่เมนูของแม่บ้านครับ
โอ้
บาร์บีคิวพาสต้ากับ
ใจยังไม่รีบไปไหนอยากขอมีเธอข้างกายจะพาให้ใจ
เบคอนพันเห็ดนะครับ มีโต๊ะนะครับแต่ไม่ใช้ใช้เสื่อ
เราเต้นไปพร้อมกัน
นี่หมูย่างเราก็เริ่มจะสุกแล้วนะครับ เราจะไปกินส้มตำกันที่เราซื้อมาไว้เมื่อกลางวันนี้ครับ ฟังเสียงน้ำตก
วันนี้เราได้อยู่
เบาๆ ส้มตำเราก็มีนะครับมี
คงจะเป็นดัง
ตำปูปลาร้า ตำข้าวโพดไข่เค็มตำไทยนะครับ พร้อมข้าวเหนียว
ถ้าพระอาทิตย์เลือนหายเธอจะอยู่กับฉัน
ขนมจีนข้าวนะ มาครับผม นี่ครับปุ๊กกี้บอกว่าได้เตามาแล้วบาร์บีคิวต้องเข้าแล้ว
ใช่ ไหม โอ้
นี่ก็รอแกะ
ใจยังไม่ร
ส้มีตำนะครับ
บไป ไหนอยากขอมีเธอข้างกายจะพาให้ใจ เราเต้นไปพร้อมกัน
อ๋อ เป็นไงเป็นไงอร่อยไหม เหรอ
ถ้าพระอาทิ
พี่เบย
ตี้มื้อเย็นเริ่มแล้วนะครับ
ตย์เลือนหายเธอจะอยู่กับฉัน
ที่นี่คลองน้ำไหล
ใช่ไหม
น้ำตกนะครับ
โอ
ไปดู
้
อาจารย์ก๊อฟก่อไฟครับ
ในคืนที่ดาวเต็มฟ้าขอแค่เพียงเธอ
นี่ก็เป็นการก่อไฟ
หันมา
นี่ที่
จะพา
ลูกเสือป .3 สอนมา
ให้ใจ เราเต้นไปพร้อมกัน
เริ่มก่อไฟนะครับ เชียบ แต่เต็นท์นู้นเหมือนควันเต็นท์นู้นมาด้วย <laughs> ตอนนี้แม่บ้านก็เอาผักไปล้างนะครับ เพราะว่าเรามีเมนูหมูกระทะนะครับคืนนี้ ชุดหมูกระทะนะครับ ทะเลเดือด ตรงนี้ก็เป็นเพื่อนๆของเรานะครับ เพื่อนแคมป์เรา อันนี้ครับปาร์ตี้หมูกระทะทะเลเดือด แมงกะพรุนหมึกกรอบ น้องนุกกับน้องปุ๊กก็ อร่อยไหมครับอร่อยไหมครับ ฮะ อ๋อน้ำตกคอเขาซื้อให้โอ้โห มันเกิด โอ้โหคิดได้ไงเนี่ย มีมุกอะไรไหมมีมุกอะไรไหม เดี๋ยวมาแจกมุกใหม่นะครับ โอ้ยแม่บ้านแม่บ้าน แม่บ้านยิ้มหน่อยครับ แม่บ้านญี่ปุ่นเอาชุดมาปะเนี่ย <laughs> เห็นนี่ครับ อันนี้เป็นปาร์ตี้เล็กๆของชาวแก๊งพวกเรานะครับ นัดกันมาหลาย วันแล้วว่าจะมาที่ น้ำตกคลองน้ำไหลนะครับ เดี๋ยวดึกเราจะปล่อยแสง K2 กันนะครับ ตอนนี้เราปล่อยแสงที่ตะเกียง K2 ไปก่อน นี่เพื่อนๆก็นั่งกินหมูกระทะเล็ดอร่อย เป็นบรรยากาศหมูกระทะนะครับ ไอโรครับ ตามสบายเลย โอ้ยเดินชนเส้น <laughs> ชนเชือก เดี๋ยวมี อุปกรณ์ที่เราสะสมมานานนะครับก็ได้ครบในปีที่ 2563 นะครับ ตั้งแต่ปี 2558 เราค่อยๆสะสมมาเรื่อยๆนะครับ ไอเทมเราเยอะขึ้นเรื่อยๆ เดี๋ยวขอตัวไปดื่มน้ำชาก่อนนะครับ เดี๋ยวมาใหม่ครับ ตอนนี้บาร์บีคิวก็ มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
อันนั้นย่างอยู่เหร
หมด นี่บาร์บีคิวนะครับเห็ดพันเบคอน เมนู ที่ก๊อปบุ๋ยนะครับ
ร้อน
อ้าว ไม่ขึ้นวะ
เออ เอาดิหนึ่งสองสูงๆเลย เละ
นี่ไงได้แล้ว
หากโลกนี้ไม่มีเราที่ตั้งอยู่
อรุณสวัสดิ์ครับ
ความน่าเกลียดความงดงามจะมีไหม
วันนี้ก็มาต้มข้าวต้มนะครับ
หากเราไม่มีสายตาที่มอง
ข้าวต้ม กระดูกอ่อนนะครับ
ท้องฟ้าและท้องทะเลจะเป็นเช่นไร
ซี่โครงอ่อน หมูสับเต้าหู้กุ้งเราอยู่ข้างนอกนะครับเดี๋ยวเราค่อยใส่กุ้งนะครับ
เมื่อท้องฟ้า
นี่พี่ก็
ที่เรามองเป็นสีคราม
นั่งกินไปแล้วครับเมื่อกี้นี้
แต่ครามได้เป็นสีของมันจริงๆไหม
รอ ขนอไปเลยนะครับขนอยังไม่ละลาย
หรือเกิดจากเพียงระยะทางที่มันแสนไกล
แล้วก็ตื่นกันหมดแล้วนะครับ มุกกี้มานี่มุกกี้วิ่งครับโอ้นี่ครับนี่ครับนี่ครับ
แล้วเรามองจากตรงนี้ด้วยสายตา แล้วฉันก็มอง
ชูนิ้วด้วยครับชูนิ้วด้วยครับ
มันอย่างนั้น ความคิดพลันจมไปในความหมายแล้วฉันก็มอง
มุกกี้ก็ตื่นมาวิ่งยามเช้านะครับ รับอากาศเย็นๆน้ำหน้าน้ำตกนะครับ
มันอีกครั้ง
นี่นะครับโอ้สายวิ่งของเราสายวิ่งของเรา
ความรักในใจเรายังไม่คลาย
เรียกไปถ่ายรูปอีกแล้วโอเคโอเค
อย่างสายรุ้งนั้นมันก็มีความงามอย่างสายรุ้ง ท้องทะเลนั้นมันก็มีความงามอย่างทะเล แต่ความงดงามนั้นใส มันอยู่ที่ใครเป็นคนผู้มองอยู่ เหมือนอย่างกับคุณที่สวยได้อย่างนั้น เพราะมีฉันมองอยู่ ใช่ไหม เป็นตัวของเราเท่านั้นเข้าใจมันไปเอง ใช่ไหม คือใจของเราเท่านั้นวาดมันขึ้นมาเอง สายรุ้ง ท้องฟ้าทำไมไม่ตาของเราเข้าไป สัมผัสกับมัน ท้องทะเล
ไป
ได้ปรากฏอยู่ตรงหน้า
วันนี้ บุกกี้กำลังพาไปเที่ยวน้ำตกคลองลานนะครับผม
ที่แท้มันมีอยู่จริงๆไหม
รอบนี้เราก็มากันอีกแล้วนะครับรอบนี้สมาชิกเราเยอะนะครับ
หรือมันเป็นเพียงการที่เรามีสายตาที่มองอยู่สิ่งนั้นจึงเป็นสิ่งนั้นขึ้นจริงๆ
พ็อปเราก็เยอะนะครับวันนี้เราจะเอาเก้าอี้ไปตั้งตรง น้ำตกนะครับ ไปครับผม
เหมือนสายรุ้ง ที่เรามองอยู่ เมื่อหายไปความงดงามอยู่ที่ไหน
ตอนนี้เราก็เดินเข้ามาถึงในน้ำตกแล้วนะครับ
นางเอกสวยแต่เมื่อละครจบ
เดี๋ยวไปถ่ายรูป
อวสานและความงดงามอยู่ที่ใด
ชิวๆกันครับ สวยๆในน้ำตกนะครับ
แล้วฉันก็มอง มันอย่างนั้น
นี่ก็
ความคิดพลันจมไปในความหมายแล้วฉันก็มอง
บรรยากาศก็ ร้อนนิดนึงครับวันนี้แดดแรง พี่ก็มาแล้วนะครับ
มันอีกครั้ง ความรักในใจเรายังไม่คล้ายกัน
ถ่ายตรงไหน ปะ
อย่างสายรุ้งนั้นมันก็มีความงามอย่างสายรุ้ง ท้องทะเลนั้นมันก็มีความงามอย่างทะเล